สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ วันนี้ประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มไลน์ของคนเปิดพอร์ตเนาะ ก็สามารถที่จะสมัครกันเข้ามาได้เนาะเข้ามาได้โดยการเปิดเปิดพอร์ตผ่านตัว ช่อง YouTube ของผมเนาะส่วนในเพจในเพจตามผมลงทุนเนี่ยก็อาจารย์พีทก็จะอัปเดตตัว บี ที ซี ไว้ให้เนาะแล้วก็บางทีอาจารย์พีทก็จะมาไลฟ์ในในในเพจไว้ให้เนาะ ส่วนผมจะมาสิงผมจะมาสิงอยู่ในช่อง YouTube เนาะซะส่วนใหญ่เนาะก็คือในช่อง YouTube เนี่ยผมจะมีแผนแชร์แผนการเทรดบางทีก็มีแผนทอง ที เฟก ไว้ให้ด้วยเนาะแล้วก็แผนตัวทองคำผมจะอัปเดตในแผนในในช่อง YouTube เนี่ยก็คือวันละวันละหนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าในกลุ่ม ไลน์ ของคนที่ได้เปิดพอร์ตก็หรือคนกลุ่มนักเรียนเองก็คือเราจะผมจะส่งแผนให้ช่วงเช้าช่วงกลางวันรอบหนึ่งเนาะแล้วก็รอบค่ำรอบหนึ่งแล้วก็เราจะมีการพูดคุย participation กันตลอดในในไลน์กลุ่มอ่าแล้วก็กลางอ่ารอบรอบเย็นก็คือจะเป็นไลฟ์แผนการเทรดเนาะอ่าในในกลุ่มในกลุ่มนักเรียนแล้วผมก็จะส่งคลิปมาให้ในกลุ่มคนเปิดพอร์ตของ XM เนาะใครสนใจก็คือสามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้ได้เลยอ่ะอย่างอย่างนี่ คลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้เนาะแล้วก็อะไรฮะ เนี่ยกดเข้ามาข้างล่างอ่าก็จะเป็นอ่าสนใจเปิดพอร์ตกับ XM เนาะก็คือคลิกตรงนี้เข้ามาก็ ลงทะเบียนกันเข้ามาได้ใครมีพอร์ตอยู่แล้วก็เข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะก็ เปิดลงอะไรฮะใส่อีเมลใส่ข้อมูลอะไรตรงนี้เนาะส่วนใครที่มันจะมีรหัสรหัสก็คือรหัส ไอ บี เนาะก็คือตรงนี้เลยเนี่ย เค อาร์ KTRJ สาม ก็คือใส่ข้อมูล ไอ บี เลขเลขรหัสพันธมิตรใส่ตรงนั้นเข้าไปได้เนาะ ส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วแล้วก็รบกวน ส่งอะไรเอ่ยก็คือทักทักทักไลน์ทักไลน์ผมเนาะไลน์ไลน์ผมก็ตรงนี้เลยนี่ไลน์ผมก็คือตรงนี้เลย นี่ อ่า บี เอ อี ตรงนี้นะ นี่ B A E W A N G แล้วก็ B A N K Bank ตรงนี้เนาะก็ทักไลน์ผมเข้ามาบอกว่าเออผมเปิดพอร์ตมาแล้วเรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวผมจะให้แอดมินหลังบ้านเขาเช็คข้อมูลให้แล้วก็ จะเข้ามาอยู่ในไลน์กลุ่มเนาะเงื่อนไขเงื่อนไขก็ไม่ได้เยอะมากมายเลยก็คือภายในเดือนเนี่ยก็คือต้องต้องมีการเทรดบ้างเนาะ อ่าก็เท่านี้ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้กันหน่อยเนาะ ตอนนี้วันวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเนาะตอนนี้เวลา เก้าโมงสามสิบแปด นาทีเดี๋ยวมาวางไอเดียของทองคำสำหรับเช้าวันนี้เนาะเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ให้ให้ให้บายขึ้นมาเนาะตอนอ่าแถวๆสัก สองสามสองสี่แถวๆโซนตรงนี้เนาะก็ขึ้นมาให้แล้วอ่าขาหนึ่งเนาะแต่แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงมันจะเป็นแค่การเด้งเพื่อลงต่อนะไปหา target โซนล่างทีนี้ไปดูแผนเมื่อวานก่อนแผนเมื่อวานที่ให้ไว้ก็คือมองอ่าเราเล่นเราเล่น buy กันเนาะเมื่อวานเมื่อวานก็คืออ่าตอนที่ว่าวันศุกร์นี้มันลงมาแรงเนาะแล้วก็ทำ low ไว้ตรงสอง สามตรงนี้เนาะนี่ ทำ low ไว้ตอนเที่ยงคืนที่ สองสามหนึ่งหก แล้วก็ราคาก็เปิดเช้ามาเมื่อวานเนาะก็คือเนี่ยอยู่แถวๆโซนโซนนี้นี่ก็คือเปิดนี่ขึ้นมาถึงตรงนี้เนาะแล้วก็ เปิดมาตอนเช้าก็คือทำ low ไว้ที่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ ทำ low ไว้ตอนเช้าตรง สองสามหนึ่งเจ็ด สองสามหนึ่งแปด ตรงนี้เนาะแล้วก็เกิดการดีดดีด rebound กลับขึ้นมา ตรงนี้เป็นจุดหมุนของราคาที่บอกไว้เนาะคือถ้ามันเบรกจุดหมุนขึ้นไปเนี่ยมันจะขึ้นไปหา target zone บนแถวๆสองสามสามห้าโดยประมาณ แต่มันมาไม่ถึงนะมันมาแค่ สองสามสามสี่ แล้วก็ sideway นิ่งหน่องนิ่งหน่องแต่ว่ามันมันติดมันติดแนวต้านเนาะเมื่อวานเนี่ยมันติดแนวต้านแถวๆตรงนี้แหละสองสามสามสี่ครึ่งเป็นแนว อี เอ็ม เอ ที่มันกดกดลงมาเนาะคือเรามองเป็นแนวต้านเลยแนวต้านในเชิงเทคนิคได้เนาะแถวๆโซนนี้ อ่าแล้วก็อ่าประกอบกับแผนตอนนี้คือตอนเบรกมันมีมันมีสอง สองแนวทางก็คือ buy on breakout หรือ buy on dip เนาะเมื่อวานก็คืออ่าแล้วก็อีกแนวแล้วก็แผนรอบเย็นก็คืออ่าจังหวะที่มันย่อลงมาตรงนี้เนี่ยแถวๆสักสองสามสองหนึ่งตรงนี้เนาะ เออมันมาไม่ถึงนะกลางคืนเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันก็นิ่งหน่องอยู่ในโซนตรงนี้แหละแต่ว่าสัญญาณการกลับตัวขึ้นมันมาแล้วเนาะก็สุดท้ายก็ breakout ขึ้นไปแล้วก็ไปชนตรงนี้แหละเออคือไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงโซนบนเนาะแล้วก็เปิดมาตอนเช้าวันนี้ก็คือจากโซนตรงนี้แหละแล้วก็ทิ้งตัวลงมาเลยตอนเช้าแปดโมงนี้ได้เรื่องทุกทีเห็นไหมแปดโมงเนี่ยฝั่งจีนเปิดเมื่อไหร่นี่คือได้เรื่องทุกทีเลยลงมาจนถึงเมื่อกี้ลงมาถึงสองสามสองสามนะ ก็ตอนนี้ดิดดิดกลับขึ้นไปแล้วทีนี้โอเคเรามาดูกันต่อว่าเฮ้ยเราจะมีแนวทางในการวางไอเดียในการเทรดยังไงเนาะวันนี้เนาะไปดูข่าว อ่าไปดูข่าววันนี้ก่อนข่าววันนี้มีข่าวอะไรบ้าง อ่าข่าววันนี้ ข่าววันนี้ วันนี้มีแถลง ใครออกมาพูดนะเนี่ย บี โอ อี ฝั่งอังกฤษ วันนี้มีข่าวสามดาวนะเป็นรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี นะ ตัวเลขก็ ตัวเลขเนี่ยคาดการณ์ว่าความเชื่อมั่นลดลงก็มองว่าทองคำมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะ มองว่าทองคำมีโอกาสจะขึ้นต่อแล้วก็ข่าวข่าวเป็นข่าวสาม สามทุ่มเนาะสามดาวนะแล้วก็มี ข่าวอะไรอีกหลังเที่ยงคืนมีไหม หลังเที่ยงคืนมีโบแมนออกมาพูดเนาะตอนตีหนึ่งนะโบแมนเป็นเป็นสมาชิก เอฟ โอ เอ็ม ซี เนาะออกมาพูดตอนตีหนึ่ง โอเคคร่าวๆก็ สามทุ่มมีรายงานความเชื่อมั่นจาก ซี บี แล้วกันเนาะไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคากันเลยไปดูในภาพของ time frame ไปดูในภาพของ time frame ใหญ่ก่อนใน time frame week เนาะใน time frame week ก็คืองัดงัดขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าสัญญาณก็ hidden นะ สัญญาณ hidden นะส่วน time frame day เมื่อวานไม่มีไม่ไม่ได้มีไม่ได้ไปทำอะไรฮะไม่ได้ทำ low ใหม่นะเมื่อวานไม่ได้ทำ low ใหม่เมื่อเทียบกับอะไรฮะเมื่อเทียบกับแท่งเทียนของ แท่งแท่งแดงยาวของวันศุกร์ตรงนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แย่ low ถ้าแย่ low เนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะกลับตัวลงต่อแต่ว่ามันมันไม่แย่ low นะอ่าแล้วก็แนวทางก็อ่าจุดจุดกลับตัวมันอยู่ตรงนี้เพราะนั้นถ้าหลุดหลุดแท่งเขียวตรงนี้ลงมาแถวๆสักสองสามศูนย์ สองสามศูนย์หนึ่งเนาะเดี๋ยวนะขอดูนิดนึง เนี่ยประมาณ สองสามศูนย์หนึ่ง ถ้าหลุด สองสามศูนย์หนึ่ง โมเมนตัมในการขึ้นเนี่ยมันจะเสียหายเนาะแต่ว่าตอนนี้คืออยากถ้าไม่หลุดตรงนี้มองว่าเป็นแค่การย่อเพื่ออะไรฮะการย่อเพื่อเป็นการย่อ retracement เพื่อขึ้นต่อนะ เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อในภาพของ time frame day แล้วก็ลุ้นให้อะไรฮะลุ้นให้ day เล่นจนไปถึง overbought อ่าเล่นจน day ขึ้นไปถึง overbought ในส่วน ในส่วนของ time frame day ก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะ เป็นเทรนขาขึ้น ในส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมงเป็นไงอ่ะสี่ชั่วโมง นี่ สี่ชั่วโมงก็ตอนเนี้ย มันขึ้นไปเคลียร์เลยฮะขึ้นไปเคลียร์ key bearish ของแท่งแดงยาวก่อนหน้าตรงนี้เนาะนี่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 แท่งนี้ ขึ้นไปเคลียร์แล้วเรียบร้อยเพราะนั้นตอนนี้คือเป็นการย่อ ถ้าย่อลงมาไม่หลุดฐานตรงนี้นะไอเนี่ยเราเราเราประเมินที่ฐานตรงเนี้ยถ้าฐานตรงเนี้ยไม่หยุดไม่หลุดลงมาก็มองเป็นการเลยฮะมองเป็นการย่อเพื่อเพื่อขึ้นต่อนะ มองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อในภาพย่อย แล้วก็ไอเดียที่มองไว้ก็คือ เรามองว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยคือการเล่นเป็นขา A B C D E เนาะซึ่งเป็น non ชุดที่ สาม ใน time frame day อ่ะ A ยังไง A ตรงนี้ A ตรงนี้ B ตรงนี้ B ตรงนี้ C ตรงนี้อ่ะ D ตรงนี้เนี่ยจบถ้าเราจบถ้ามองว่าจบเป็นรหัส สาม ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นตรงนี้มีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อเป็นขาขา E โดยประมาณนะในในในการขึ้นขา E เราก็มองเป็น correction แหละเออมองเป็นเป็น correction แหละ อ่า correction ยังไงอันนี้ correction ก็คือไอชุดนี้เนี่ยที่ขึ้นมาปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ยยิงขึ้นมาเนี่ยสามขาตรงนี้เนาะ A B C ตรงนี้เนี่ยเรามองเป็นขา A ไอไอชุดปัจจุบันเนี่ยไอตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็น B จบตรงนี้เลยก็ได้เป็น mono ลงมา หรือหรือในทางกลับกันอาจจะเป็นแค่อะไรฮะเป็นแค่ตึ๊กตึ๊กแล้วก็เตรียมตัวที่จะย่อพักตัวลงต่อประมาณนี้ ย่อพักตัวลงต่อเป็น B อ่าเป็น B หรือหรืออาจจะ B ตรงนี้ยังไม่จบนะ อาจจะเป็นการขึ้นมาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวตึ๊กตึ๊กอย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ค่อยย่ออีกทีหนึ่งแบบนี้ย่อลงมาจน oversold ของ สี่ ชั่วโมงอ่าย่อยก low เสร็จจบ B ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นต่อไปหาเลยฮะไปหา C เพื่อให้จบอะไรฮะเพื่อให้จบขา E เนี่ยไอเดียประมาณนี้ไอเดียประมาณนี้ อ่า นั้นตอนนี้คือ สี่ ชั่วโมง oversold ยก low เป็นสัญญาณ hidden เพราะนั้นอย่างน้อยอ่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปจนหนึ่ง หนึ่ง sto overbought ของ สี่ ชั่วโมงนะอ่าในส่วนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ในส่วนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เนี่ย อ่าสัญญาณสัญญาณของสัญญาณของ Sto เนี่ยมันตึงเนาะเออสัญญาณของ Sto เนี่ยมันตึงนี่ มันตึงดังนั้นไอไอจากชุดตัวนี้มันเป็นการ overbought และไม่ผ่าน high แน่นอนถูกไหมอ่าก็เลยเกิดการย่อพักตัว ตอนนี้คือย่อลุ้นให้ย่อจนจบ oversold นะถ้าย่อจบ oversold เมื่อไหร่ของ time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไม่หลุดฐานตรงนี้เนี่ยมองเป็นการย่อเพื่อ rebound ขึ้นต่อนะ อ่าอ่านี่ประมาณนี้สี่ชั่วโมงเมื่อกี้เป็นไงเออเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตลาด ทีเฟกกำลังจะเปิดเนาะ อ่าอีกหนึ่งนาทีปึ้งอ่ะเปิดแล้ว บวก <laughs> ผม short มาด้วยเออดีนะนี่ นี่เปิดที่แนวต้านเลยนะเปิดที่แปดเล่นเปลี่ยนไปเล่นซีรีส์อยู่แล้วนะนี่ เปิดที่แนวต้านเลย แปดหนึ่งหนึ่งจุดสี่ เนี่ยแล้วก็มุดหัวลงมาแล้วส่วนตัวผมส่วนตัวผมมี short มาเมื่อวานเนาะ แปดศูนย์แปดจุดสอง <laughs> ดอย <laughs> ดอยดอยอ้าว อ่าเดี๋ยวผมขอปิด position นิดนึง อ่ากดแดงละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำแผน ทองต่อ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้มันลงมาดีกว่า เออผมมี แปดศูนย์แปดจุดแปด เนาะเอ้ย แปดศูนย์แปดจุดสอง แล้วก็ไม่ได้เอาของเพิ่มเลยนะเมื่อกี้นะนึกไม่นึกว่ามันจะกดขนาดนี้ <laughs> ไม่นึกว่ามันจะเปิดสูงแล้วโดนกด อืม อ่า อ่ะไปดูทองคำต่อในในสี่ชั่วโมงยังเป็นเทรนขา เออเป็น sideway นะเป็น sideway นะเพราะเส้นฟ้ามันอยู่เหนือเหนือเส้นน้ำเงินเส้นส้มเนาะเออมองว่าเป็น sideway ในส่วนของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยชัดเจนเลยว่าเป็นอะไรฮะ อ่าเป็น คือ เป็น sideway เหมือนกันแหละใน time frame หนึ่งชั่วโมงแต่ว่าเป็น sideway ที่อยู่ในโซน นะในโซนที่ว่า อยู่ มันไม่เป็นขาขาลงซะทีเดียวเนื่องจากว่าเส้นเส้นอะไรฮะเส้นม่วงเนี่ยมันอยู่ข้างล่างสุดเนาะม่วงส้มถ้ามันจะเป็นเทรนขาลงเนี่ยฟ้ามันต้องอยู่ล่างสุดเนาะฟ้าต้องอยู่ล่างสุดแล้วก็ม่วงอยู่บนสุด เออไอประมาณนี้ประมาณนี้นั้น จากจากตรงนี้จากตรงนี้ อ่า เรามองถึงการย่อยกโลดีกว่าเนาะเรามองถึงการย่อยกโลไม่ควรหลุดฐานตรงนี้เนาะสองสาม สองสามหนึ่งเจ็ดอ้าวนั้นเราได้โลแล้วเราก็วางโลไว้ก่อนนี่ ไม่ควรหลุดตรงนี้ไม่ควรหลุดตรงนี้นี่ ไม่ควรหลุดตรงนี้สองสามหนึ่งหกจุดเจ็ดเจ็ด สองสามหนึ่งหกจุดเจ็ดเจ็ดอ่ะนี่ เงื่อนไขคือฮะไม่ควรหลุดโลตรงนี้นะ จุดเจ็ดเจ็ดอ่ะนี่ อ่ะไปดูแล้วก็จากช่วงตรงนี้เนี่ยเราเห็นเราเห็นแดงยาวมาแล้วแล้วก็ถ้าขึ้นไปเคลียร์ครึ่งหนึ่งแถวๆสักสองสามสองเจ็ดเนี่ยอาจจะมีการย่อพักตัวลงมาต่อแล้วก็อาจจะลงมาจิ้ม oversold เนาะ ในส่วนของภาพย่อยตรงนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่านี่จากตรงนี้เนาะ ทั้งสวิงตรงนี้เนี่ยเนี่ยทั้งสวิงของชุดนี้เนี่ย เนี่ยจาก swing high ตรงนี้นะที่ลงมาร้อยเหรียญวันนั้นนะตรงนี้ เห็นไหมตอนนี้คือกำลังยืนอยู่แถวๆไหนกำลังยืนอยู่แถวๆ สามสิบแปดจุดสอง นะแล้วก็แถวๆเส้นเส้นม่วงด้วยคิดว่าตรงนี้น่าจะ น่าจะมีน่าจะมีจังหวะให้เด้งได้นะเนี่ยแถวๆโซนตรงนี้เนี่ยน่าจะมีจังหวะให้เด้งได้ อ่าแล้วก็แนว volume จากชุดตรงนี้ที่มันทิ้งตัว ปึ๊บ แนว volume อยู่โซนนี้นะสองสามสองเก้าข้างล่าง เบเบ base high ก็จะอยู่ที่ประมาณสองสามหนึ่งสามโดยประมาณอ่ะเราใช้เราใช้จากเราใช้จากชุดนี้แล้วกัน ใช้จากชุดนี้กัน ดูนับเป็นสวิงเนาะเรามองมองว่าไอการ การขึ้นมาตรงนี้ทั้งหมดนี้คือหนึ่งขาเนาะทั้งหมดนี้คือหนึ่งขาแล้วก็ชุดนี้กำลังย่อมาอีกหนึ่งขาโดยประมาณนี่มาสองเจ็ดแล้ว อ่า ไปดูจากชุดย่อยนี่ตอนนี้คือ overbought ด้วยเนาะ overbought ไม่มายังไงยังไงต้องมีการย่อลงมาหนึ่ง sto oversold เป็นอย่างน้อยนะส่วนตัวเดี๋ยว การย่อหนึ่ง sto oversold เดี๋ยวขอดูนิดนึงขอดูในภาพใหญ่ตรงนี้นิดนึงของสิบห้านาที ดูที่ over overbought ของเมื่อวานเนาะ นี่ นี่เห็นไหม หลุดอะไรเอ่ยหลุด swing low ตรงนี้ลงมาแล้วนี่หลุด swing low ตรงนี้ลงมาแล้วของ time frame อะไรฮะของ time frame สิบห้านาทีอ่าเห็นอะไรอีกสิบห้านาทีเห็นการขึ้นมาจน oversold overbought แล้วก็ oversold สัญญาณเป็นอะไรจิ้ม oversold ยก low นะจิ้ม oversold ยก low อย่างน้อยต้องมีการดีดขึ้นมาก่อนหนึ่งเที่ยวเพราะนั้นแต่ว่าถ้าการดีดขึ้นมาหนึ่ง หนึ่ง overbought แล้วก็ไม่ผ่าน high เนี่ยมีโอกาสที่มันจะทิ้งตัวลงต่อเพราะนั้น target ถัดไปของ time frame สิบห้านาทีตอนนี้สิบห้านาทีเนี่ยเห็นไหมยังไม่มีการโอลงมา oversold เลยเนี่ยเพิ่งจะเจอการ oversold เพราะนั้นมันจะมีเป้าลงของชุดสวิงนี้อยู่นี่ตรงนี้ อ่าเป้าลงอยู่ที่ประมาณสักสอง สาม สอง หนึ่งผมใช้ตรงนี้เลย อ่า โซนแนวรับผมใช้ตรงนี้สอง สาม สอง ศูนย์ นี่ จนถึงสอง สาม สอง สี่ อ่าถ้าเรามองเป็นแนวแนวแนว triangle ของชุดตรงนี้นะอย่างนี้นะ นี่ แนวที่มันจะลงมา completely คือตรงนี้คือตรงนี้เพราะนั้นผมจะใช้ตรงนี้เป็นแนวรับ นี่สอง สาม สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์ จุดเจ็ดแปด อ่ะผมใช้เป็น สอง สาม สอง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แล้วกัน เท่ากันข้างล่างเห็นไหมแนว stop ก็คือสี่เหรียญแล้วก็โซนบนตรงนี้โซนบนตรงนี้ สอง สาม สอง สี่จุดเจ็ดเจ็ด เออเมื่อกี้เราเรา buy กันมาแล้วแหละเออเรา buy กันแล้วแต่ว่าแต่ว่ายังไม่เห็น เอช วัน oversold ไงอ่ายังไม่เห็น เอช วัน oversold อ่านี่ได้ละ ไปดูในชุดห้านาทีต้นรอบห้านาที เห็นไหมห้านาทีขึ้นมาจน overbought แล้วเพราะนั้นมีโอกาสที่มันจะย่อตัวอีกหนึ่งเที่ยวนะ เนี่ยห้านาทีขึ้นมา overbought แล้ว อ่าต้นรอบของห้านาทีอยู่ตรงไหนนี่ต้นรอบห้านาทีอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมต้นรอบห้านาทีอยู่ตรงนี้อ่ะวัดเป้าลงของห้านาทีชุดนี้ เป้าลงอยู่ที่ประมาณสอง สาม สอง ห้าเออ นั่นแถวโซนนี้น่าสนใจละเนี่ยในแถวสอง สาม สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ระวังเป็นแนวแนวรับส่วนอ่าส่วนจุดหมุนของราคาอยู่ตรงไหนนี่จุดหมุนของราคาก็อยู่ที่ time frame สิบห้านาทีตรงนี้แหละก็คือ swing high ที่สอง สาม สาม สี่ตรงนี้ อ่า swing high ที่สอง สาม สาม สี่เบรกสอง สาม สาม สี่ไปไหนเออนี่เบรกสอง สาม สาม สี่ไปไหน จุดหมุนของราคาอยู่ตรงนี้นะ จริงๆอ่ะตึกตึก อ่ะดูดูที่จุดกลับตัวดีกว่าเออดูที่จุดกลับตัวดีกว่า นี่ ถ้าแท่งนี้มีมีแท่งมีแท่ง low หลุดลงไปเนาะเนี่ยจุดหมุนของราคามันอยู่ตรงนี้ อ่าแท่งนี้ สองสามสามศูนย์จุดเก้าสาม แท่งนี้ สองสามสามศูนย์จุดเก้าเจ็ด เพราะนั้น สองสามสามศูนย์จุดเก้าเจ็ด คือจุดหมุนของราคานะ นี่ สองสามสามศูนย์ จุดเก้าเจ็ด อ่ะคือจุดหมุนของราคาชุดนี้ถ้าสามารถที่จะเบรกชุดนี้ขึ้นไปได้มองขึ้นไปเท่าไหร่ฮะมองขึ้นไปที่สองสามสี่หนึ่ง อ่าสองสามสี่หนึ่ง แต่ดูแท่งซ้ายมือก่อนอันเนี้ยเนี่ยให้ให้ให้หัดหัดดูแท่งเทียนเนาะ เมื่อวานขึ้นมาจนอะไรฮะขึ้นมาเคลียร์ key bearish เห็นไหมขึ้นมาเคลียร์ key bearish เพราะนั้นถัดไปเนี่ยมองแค่นี้ก่อนเนี่ยฐานตรงนี้เนาะสองสามสี่ศูนย์ตรงเนี้ยโหแดงยาวแบบนี้โอ้โหผ่านยากมากผ่านยากแน่นอนผ่านยากแน่นอนอ่าผมใช้เป็น อ่าตรงนี้แล้วกัน สองสามสี่ศูนย์ เป็นแนวต้านวันนี้ สองสามสี่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะ นี่ สองสามสี่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ จนถึง สองสามสี่สี่ เป็นอะไรฮะเป็นแนวต้านวันนี้ ถามว่าตรงนี้เล่นเล่น sell ได้ไหมเล่นได้นะ ตรงนี้เล่น sell ได้เผลอๆนะสี่ชั่วโมง overbought พอดีแหละแถวๆโซนนี้ อ่ะโอเค อ่ะ กรอบประมาณนี้ส่วนแนว stop ข้างล่างก็คือตรงนี้นะแนว stop ข้างบนก็คือตรงนี้นี่แนว stop ข้างบนก็คือสองสามสี่เก้า เป็นจุดจุดที่ key bearish ของแท่งนี้พอดีแหละหรือไม่เป็นจุดเปลี่ยนแท่งเทียนแต่โซนนี้เนาะ นี่ สองสามสี่เก้า จุดสองเก้าแล้วกันอ่ะประมาณนี้กรอบรอบเช้าวันนี้ประมาณนี้ฮะอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีในแผนช่วงเย็นเนาะ โอเคครับเดี๋ยววางเดี๋ยว label ตัวอักษรให้แป๊บนึง อ่ะโอเคกรอบวันนี้ประมาณนี้ อ่าตรงสองสามสองศูนย์ตรงนี้มันเป็นแนวแนว แนว key คือเป็นเหมือน เหมือนแนวรับแนวรับโซน volume เป็นจุดจุดศูนย์กลางจุดหมุนของราคาจุดหมุนของมันอยู่แถวๆโซนนี้พอดีเนาะเนี่ยแถวๆโซนเนี้ยก็แถวๆโซนนี้เราเล่นเราเล่นอะไรฮะเราเล่นย่อ buy ขึ้นไปได้อย่างน้อยเนี่ยคนที่จะเห็นเห็น เอช วัน oversold เนาะคนที่จะเห็น เอช วัน oversold ลงมาก่อนแล้วถ้าเป็นการ oversold แล้วยก low เนี่ยโอเคสวยเลยแถวๆโซนเนี้ยเราเราเล่นย่อ buy ตรงนี้ขึ้นไปได้เราโดยใช้ low ตรงนี้เนาะสองสามหนึ่งหกหลุด low ตรงเนี้ยไม่สวยแล้วนะหลุด low ตรงนี้ไม่สวยแล้วนะนั้นอ่ะตามไอเดียนี้อ่ะน่าจะ อ่าคิดว่าน่าจะคุมความเสี่ยงได้ง่ายเนาะเออน่าจะคุมความเสี่ยงได้ง่ายนั้นแต่ว่าถ้าราคามันกลับตัวขึ้นไปก่อนไม่ไม่ไม่ลงมาจน oversold แถวๆสองสามสามศูนย์จุดเก้าก็กลับตัวขึ้นไปหาเป้าหมายข้างบนนะประมาณ สองสามสี่ศูนย์ สองสามสี่สี่โดยประมาณ โอเคอ่ะแผนทองคำรอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้ครับ ส่วน ทีเฟกก็ เอ่อ <laughs> กดโดดกำลังโดนกดลงมาเนาะเออขอให้ลงกดลงมาแรงๆเนาะ <laughs> จะจะเพ่นก่อนไม่ใช่อะไร โอเคอ่ะประมาณนี้ครับ